อยู่ร้านขวัญชนกค่ะข้าวปุ้นเรณูบีบสดนะคะ จะบอกว่ามีน้ำยากะปิ น้ำยาปลาร้าจะบอกว่าแซ่บนัวอีหลีค่ะ ไปยากแน่จักหน่อยค่ะ คนบ่แม่นคนพื้นที่ก็สิไปยากแน่นะคะ เดี๋ยวน้องหญิงจะพาไปค่ะเขาสิเริ่มจากถนนนิตโยนะคะ ฝั่งโลตัสค่ะ เข้าไปในซอยข้างๆโลตัสค่ะเขาจะพาโรงแรมฮอปอินนะคะ เดี๋ยวพาไปจ้า เข้ามาในซอยข้างโลตัสละค่ะเดี๋ยวหญิงพาไปต่อนะคะ ว่าสิไปจังไหนแน่ค่ะ เลยหลังโลตัสมาก็จะเป็นคลองน้ำนะคะฮอปอินอยู่ฝั่งซ้ายค่ะ เจอสามแยกนะคะ เลี้ยวขวาแล้วก็เจอสามแยกนิดหน่อยก็เลี้ยวซ้ายลงไปนะคะ แล้วก็ต้องไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็เจอเองค่ะ ไปเส้นนี้เลยนะคะ เลี้ยวซ้ายตรงโรงแรมนี่นะคะ แล้วก็ ตรงไปเลยจ้าน้องหญิงสภาพเลี้ยวซ้ายค่ะ แบบสาๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวบางคนไปบ่ถือค่ะ เดี๋ยวพาไปเมืองค่ะ หลังจากเลี้ยวเรียบร้อยแล้วค่ะเฮาก็ขับรถตรงไปสักพักหนึ่งเฮาก็จะเจอค่ะ เจอจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ หาหมองจอดนะคะเฮาก็ย่างตรงไปค่ะ ของแซ่บบ่จำเป็นต้องอยู่ถนนใหญ่ค่ะ ตามโซเชียลมาเลยจ้า หลังจากจอดรถได้นะคะ เดี๋ยวน้องหญิงพาไปเมืองบรรยากาศภายในร้านค่ะ แล้วก็จะสั่งข้าวปุ้นค่ะตำส้มเพิ่นก็มีขายนะคะ ส่วนมาใหญ่ของแซ่บก็คือข้าวปุ้นซาวขันสดนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศค่ะ
สั่งหรือยัง
สั่งให้แล้ว
สั่งอะไรอ่ะ
สามสิบ
อันนี้ผักอะไรนะคะ ผักลวกละ
ข้าวปุ้นซ่ามีชุดเล็กและก็ชุดใหญ่นะคะ ชุดเล็กยี่สิบบาท ชุดใหญ่อยู่ที่สามสิบบาทนะคะ ก็จะมีผักให้พร้อมนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มให้นะก็คือน้ำยากะปิ แล้วก็น้ำยาปลาร้านะคะวางอยู่ในโต๊ะนี่ค่ะ สามารถตักแล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะบ่ต้องปรุงก็แซ่บนัวนัวสิบอกให้
อร่อยกินแค่นี้นะคะ ขนมจีนเอา
เครื่องปรุง
เอาทำ เดี๋ยวเราก็จะกินตัวนี้นะคะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
เครื่องปรุงก็จะมีพริกป่น
ผงพริกป่นแล้วก็ผงนัว
ผงนัว
แล้วก็น้ำตาลเราจะใส่
น้ำตาล
เปิดให้หน่อย
ใส่น้ำตาลไหม
ไม่ฉันไม่กิน
มีน้ำตาลผงนัวใส่ไหม
อืม อย่าอย่าไม่เอา เอาเพื่อไว้ก่อน
นี่ที่ตักเขา
อันนี้ที่ตักนะคะ ผสมกะปิด้วยกัน พริกหน่อย เอาพริกหน่อย
นี่ค่ะพี
มาใส่หน่อยนะให้หน่อย
โอ้ยพัดลม
พอ กินได้เลยแค่นี้ แล้วก็กินกับผักนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดู รสใหญ่มากมาใส่บะเดครับ อืม
นัวไหม
อืม นี่นะคะตำป่าเพิ่นค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ น่ากินขยังนี้
จักแซ่บบ่แซ่บมีดารามาทานด้วยนะคะ มีแพรวพราว มาทานด้วยนะคะ แล้วก็นุกปายจ้าดูตามรูปนะคะ มาเด้อของแซ่บ